โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha นะครับ กับเกม Rust นะครับผม วันนี้เราก็มากันใน Rust UPDATE อีกแล้วนะครับผม การอัปเดตครั้งนี้ก็เป็นการอัปเดตครั้งใหญ่เลยนะครับ ที่เพิ่มโซนใหม่เข้ามานะครับ มีโซนนี้มีชื่อว่า Fishing Village นะครับผม เป็นโซนที่เอาไว้แลกพวกเรือนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ดำน้ำนะครับ รวมถึงบูปินของเรือคายักด้วยนะครับ เดี๋ยวเรือคายักเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะมาอธิบายใน วิดีโอนี้นะครับผม แล้วก็เจ้าโซนนี้นะครับผมยังมี หลายแบบเลยนะครับสองแบบนะครับ มีขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดธรรมดานะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวมารับชมในคลิปเลยนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็เข้าสู่วิดีโอกันเลยนะฮะ ก็ที่นี่จะมี NPC อยู่แค่คนเดียวนะครับผม เป็น NPC ที่คอยขายอุปกรณ์ดำน้ำแล้วก็เรือต่างๆนะครับ เรือก็จะมี 2 แบบ จะมีเรือ motorboat นะครับ แล้วก็เรือR อะไรวะจำชื่อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวดูชื่อแป๊บ <laughs> เจ้าเรือ RHIB นะครับผม เป็นเรือใหญ่ที่อยู่หลัง cargo นะ ถ้าใครขึ้นเรือ cargo ก็จะเห็นนะครับผม ส่วนเรือ motorboat เนี่ยก็คือไอ้เจ้าเรือธรรมดาที่จะคอย drop อยู่ตามริมหาดนะครับ ซึ่งตอนนี้มันไม่ drop ที่ริมหาดแล้วนะทุกคน ตามชายหาดจะไม่ drop เรือแล้วนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ เปลี่ยนแปลงไปนะครับผม อนาคตอาจจะต้อง มีการซื้อม้าแน่ๆเลยว่ะ <laughs> อาจจะมีการขายม้าแน่ๆเลยว่ะผมว่า เพราะว่าเขาเน้นไปทางความสมจริงหรือเปล่านะครับผม คือตอนเนี้ยเรือก็หาอย่างเอาอย่างแรกเลยนะ คือฮอหายไปแล้วนะครับ ฮอก็ต้องมาซื้อใช่ไหมเรือต่อมาก็เป็นเรือแล้ว ต่อไปผมว่าน่าจะเป็นม้าว่ะ และรถก็อาจจะใช่ด้วยในอนาคต คือพวกซากรถเนี่ยอาจจะไม่ drop ตามทางแล้วนะครับ ต้องไปซื้อซากรถมาเองอะไรอย่างเงี้ย หรือซื้อแบบ คือผมไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตไปในแนวทางไหนนะ นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงเจ้า NPC ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เขาก็จะมีเมนูให้เราเลือก 3 เมนูนะครับ ไออันกลางนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เมนูแรกเนี่ยคือการซื้อเรือนะครับ ก็มีเรือ 2 แบบที่ผมได้บอกไปในช่วงต้น ก็มี motorboat แล้วก็ RHIB นะครับผม RHIB เหรอ <laughs> โอเค แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของการขายอุปกรณ์ดำน้ำนะครับผม แล้วก็เจ้าบูปินของเรือคายักนะครับ มีเรือคายักอันนึงแล้วก็บูปินของไม้พายด้วยนะครับ ต้องซื้อ 2 อย่างนี้นะครับผม เอามาเรียนรู้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถ craft ได้ ก็จะเป็นแบบนี้ที่ผม craft อยู่นะครับ การที่จะ craft เรือคายักได้ต้องใช้ resource อะไรบ้างเนี่ยมาดูกันนะฮะ มันอยู่ในหน้าของ item นี่นะครับ ก็จะมีเหล็กเส้น 75 นะครับผม แล้วก็ไม้ 600 แล้วก็ผ้า 100 นะครับ ส่วนไม้พายเนี่ยจะอยู่ในหน้าของ weapon นะ ก็จะใช้ 15 เหล็กเส้นนะครับ แล้วก็1 metal blade แล้วก็ไม้ 200 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าเรือคายักเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ โอเค นี่นะครับ เราก็สามารถนั่งได้เลยนะครับ มีที่นั่ง2ที่นะครับผม คือถ้าเราไม่ค้าไม้พายมาเนี่ย เรือมันก็จะไม่สามารถที่จะพายไปได้นะครับ ก็เรื่องจริงอะเนาะ เรือมันจะพายได้ไงถ้ามันไม่มีไม้ใช่ไหมโอเค การบังคับนะครับ มี2แบบนะครับ จะใช้เมาส์ก็ได้นะครับ หรือใช้คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยใช้ได้2ปุ่มก็คือ A กับ D นะครับผม แบบนี้ แล้วก็กด W ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเดินหน้า โอเค หรือจะใช้คีย์บอร์ดก็ได้ อันนี้คีย์บอร์ด คลิกซ้าย คลิกขวา คลิกซ้าย คลิกขวา ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับผม แต่ผมถนัดคีย์บอร์ดมากกว่า โอเค ความเร็วก็ได้อยู่นะครับ ความเร็วก็ถือว่า เร็วพอสมควรเลยนะ ถ้าเราอยู่กัน2คนน่าจะพายเร็วกว่านี้นะครับผม โอเค ก็ลืมให้ดูแบบ map แผนที่เลยนะครับ เนี่ยครับ Fishing Village ก็จะขึ้นแบบนี้ใน map นะครับผม มี2แบบนะครับ มีขนาด อันนี้คือ พื้นที่ใหญ่นะครับ แล้วก็พื้นที่ธรรมดาตรงนี้ คือมันก็เหมือนกันนะทุกคน ผมไม่รู้ว่า มันแตกต่างกันตรงไหนวะ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับการอัปเดตในส่วนของ Fishing Village เนี่ย เดี๋ยว พวก อัปเดตที่อันอื่นเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเล่นอีกเซิร์ฟหนึ่งครับ เพราะว่าอันนี้เราจะมาให้ดูในส่วนของ Fishing Village เฉยๆนะครับ ในเซิร์ฟที่ผมทำอัปเดตบ่อยๆมันไม่มีนะครับ ก็เลยต้องมายืมเซิร์ฟพี่นัทนะครับ ขอบคุณพี่นัทบอยบีด้วยนะครับสำหรับการให้เข้ามา ทำคลิปอัปเดตในเซิร์ฟของเขาเนี่ย <laughs> โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอัปเดตต่อไปเลยนะครับผม อันนี้ก็สั้นๆนะครับ ไม่ได้เยอะอะไร โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ในเซิร์ฟ test แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูในการอัปเดต ต่อไปนะครับผมก็เป็นการอัปเดตพวกเครื่อง Electrical เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Storage Monitor นะครับ แต่ว่าอันนี้ยังบั๊กอยู่นะครับผม ยังไม่สามารถ ทำได้นะครับในเซิร์ฟ test นะครับผมลองแล้วนะครับเจ้าเครื่องนี้มีสรรพคุณต้องใช้กับรัดพัดนะครับผมก็คือรัดมือถือที่คอยบอกสถานการณ์ต่างๆในบ้านเรานะครับผม เครื่องนี้มีหน้าที่บอกว่าจำนวนวันที่เหลืออยู่ของบิวเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ของที่อยู่ใน กล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมคือคร่าวๆเนี่ย การทำงานของมันเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ที่มาใหม่อันหนึ่งก็จะเป็นคือมันไม่ได้ของใหม่นะครับ แต่มัน คือของที่ต้องใช้ไฟนะครับผมสปอตไลท์นะครับผมอันเนี้ย searchlight เนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยต้องใช้Animal Fat craft เป็น low grade ใช่ไหมแล้วก็เอามาใส่ คือเชื้อเพลิงคือ low grade นะครับผม ตอนนี้คือเขาเอาออกไปแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยต่อไฟแทนนะครับผม แล้วก็เจ้าเครื่องยิงปืนด้วยนะครับไม่ใช่เครื่องยิงปืน เครื่องซ้อมยิงปืนนะครับผมก็ต้องต่อไฟด้วยนะครับ ซึ่งผมลองต่อแล้วมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะ ผมจะข้ามอันนี้ไปแล้วกันนะครับ คือผมไม่รู้ว่าประโยชน์มันคืออะไรอันเนี้ย <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลงลึกในส่วนของ searchlight กันดีกว่านะครับผม ผมจะข้ามมา2อันละกัน เพราะว่าการต่อเนี่ยค่อนข้างง่ายมากนะครับ ช่างไฟอย่างเรานี่สบายแล้วนะครับ โอเค มาเดี๋ยวมาดูกัน โดยปกติแล้วนะครับ เราจะต้องใช้ Animal Fat นะครับ ตอนนี้ไม่สามารถกด E ครั้งและขึ้นในส่วนของการใส่ Animal Fat อีกแล้ว เขาเรียกว่า Logate ผมไม่ติด Animal Fat จัง มาเดี๋ยวเรามาลองต่อดูนะครับ แล้วมันยังสามารถเป็น Pass Talk ได้ด้วยนะครับผม ก็คือการต่อไปเลยนะครับผม ไม่ต้องมาต่อทีละอันนะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> โอเค เปิดปุ๊บ ตอนนี้ติดแล้วนะครับ สปอตไลท์ โอ้โห แสบตาจัด โอเค เดี๋ยวเรามาดูในตอนกลางคืนกันนะครับ ว่ามันจะสว่างขนาดไหนนะครับ สปอตไลท์เนี่ย Set time โอ้ สว่างจัด นี่นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ คราวนี้เราก็จะมีสปอตไลท์เนี่ยเอาไว้ส่องแล้วนะครับ เผื่อมีคนเนี่ยมาเดินแถวบ้านเราหรือว่า เรายิงฮอตกในตอนกลางคืนเนี่ยนะครับผมมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ เพราะว่าอาจจะมีพวกตัวเด็กนะครับ ถือลูกซองมาแคมป์รอเราในระหว่างที่เราเนี่ยรอไฟดับก็ได้นะครับ เราก็จะมีไฟเราก็ยังสามารถที่จะใช้สปอตไลท์เนี่ยช่วยสอดส่องดูได้นะครับ ว่ามีตัวเด็กดักอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นี่นะครับโอ้โห โคตรเจ๋งนะครับ ไม่ต้องเปลือง logate นะครับผม แต่เปลืองไฟแทน <laughs> แต่ไฟก็มีปัญหานะเกม Rust ที่ไฟมันไม่ค่อย จะทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับตอนแบบอย่างเช่น logate เนี่ยมันต้องหาใช่ปะล่ะแต่ไฟเนี่ยมันแค่เรามีพวกเครื่องมือโซลาร์เซลล์มีอะไรแบบเนี้ยมันก็ได้เรื่อยๆแล้วไง โอเค แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ในส่วนของ door controller เนี่ยนะครับ ถ้าใครเคยต่อ door controller เนี่ยจะจำได้ว่า ในการต่อนะครับผม เดี๋ยวผมทำประตูเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มสวิตช์ไปอีกตัวหนึ่งนะฮะ สวิตช์ไปไหนแล้ว โอเค ก็ทำประตูมา2อัน กดล็อก โอเคนะครับ ก็โดยปกติแล้วเนี่ยในการต่อ door controller เนี่ยนะครับ เราจะต้องต่อ แบบนี้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะยังไม่ต่อสวิตช์นี้นะ ปกติเราจะต้องต่อแบบนี้นะครับ ต่อทีละอันแบบนี้นะครับผม เมื่อกี้กดอีกข้างไปแล้วนะครับ ปกติมันจะเป็นสีเขียวกับแดงนะเวลาไฟเข้านะฮะ นี่ปกติต้องต่อแบบนี้ใช่ไหม ปกติต้องต่อแบบนี้นะครับ แต่ว่าคราวนี้นะครับ เราไม่ต้องต่อแบบนี้แล้วนะครับ เขาจะมี pass through มาให้เหมือนกันนะครับผม คล้ายๆกับ spotlight เลยนะครับ ก็ผมเอาออกก่อน โอเค นี่ต่อไปเลยนะครับผม เป็นไง สบายแล้วคราวนี้นะครับ แค่สวิตช์เดียวเนี่ย เราเชื่อมได้หมดเลยนะครับ ทุกประตูเนี่ยเราทำมาเพิ่มก็ได้นะครับ มันทำให้ต่อง่ายขึ้นนะครับผมว่านะ นี่เป็นไง งะ นั่นแน่บ้านกับดัก <laughs> แจ๋วว่ะอย่างงี้ นะครับ ปกติไม่ต้องต่อทีละอันไง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเครื่อง Electrical ที่อัปเดตมานะครับ เราก็ใช้มันเป็นประโยชน์ได้เยอะเลยนะครับสำหรับการต่อแบบ Part 2 เนี่ยนะครับผม โอเค แล้วก็ที่อัปเดตอีกอันนึงเลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ควรที่จะมีมานานแล้วนะครับ แต่มันไม่มีนะครับผม มันเพิ่งจะมามีนี่แหละนะครับ ในการยก workbench ต่างๆได้แล้วนะครับผม โอ้โห ซึ่งผมบอกเลยว่าตอบโจทย์นะ สมมติว่าเราไปเล่นที่หลังเขาบ้านมือสองอะไรเงี้ย เราเจอโต๊ะ1โต๊ะ2โต๊ะ3อะไรเงี้ย เราก็ยกได้หมดเลยนะครับผม แต่ว่าต้องได้บิวก่อนนะครับผม หรือไม่ก็มันไม่มีบิวอยู่ที่บ้านนะ แบบนี้คือยกได้เลยนะ นี่ แบบนี้คือยกได้เลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้สร้างบิวไว้นะฮะ เดี๋ยวยัง pick up อยู่ แต่ถ้าผมสร้างบิวมาล่ะ นี่ผมไม่ได้กดนะครับ นี่ เอ้า ยกได้อีกเหรอ เดี๋ยว อ๋อ เคลียร์บิวก่อน เห็นปะ ยกไม่ได้นะครับผม นี่ building block นะครับผม แต่ถ้าเรากด build แล้วปุ๊บ เราสามารถยกได้เลยนี่ แล้วก็มันก็จะเสียเลือดไปนะครับ เห็นปะ โอเค แล้วก็ถ้าเราจะซ่อมล่ะ ใช้อะไรซ่อมบ้าง ใช้เป็นscrap ด้วยนะครับ โอ้ scrap ตัว3ใช้ scrap ซ่อมด้วยนะ ตัว2อะ scrap เหมือนกันนะครับ เหล็ก hide 1แล้วก็เหล็กเส้น อ๋อ ใช้ scrap เหล็ก hide เหล็กเส้นนะครับผมในการซ่อม อันนี้น่าจะต้องใช้ไม้กับ scrap ผมว่า ไม้เหล็กเส้น scrap โอเค ก็ใช้ของในการสร้างมันนั่นแหละนะครับ ในการซ่อมแซมนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดต patch Boat Vendor นะครับผม เดี๋ยวสรุปให้ฟังก็จะมีในส่วนของการซื้อเรือนะครับ ซื้อเรือแล้วเรือต้องซื้อนะครับ ไม่สามารถที่จะหาตามชายหาดได้นะครับผม แล้วก็ระบบการต่อไฟแบบใหม่ เอ้ยไม่ใช่สิ Electrical แบบใหม่นะครับผม อัปเดตมี Spotlight เข้ามานะครับ แล้วก็ เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ Storage Monitor แต่ว่าตอนนี้ยังบั๊กอยู่นะ ผมยังใช้การไม่ได้นะครับ แล้วก็ จะมีเครื่องยิงเป้านะครับผมที่อัปเดตเข้ามาให้ต่อไฟนะครับ แล้วก็ Searchlight นะครับ ก็คือ Spotlight เนี่ย ไม่ต้องใช้ locate แล้วนะครับ ต่อไฟได้เลยนะครับผม แล้วก็การต่อ controller แบบใหม่นะครับ เป็น Part 2 นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตนะครับผม ก็ขอทุกท่านเนี่ยมีความสุขในการเล่น Rust นะครับผม ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ หวังว่าการมาทำคลิปอัปเดตแบบนี้บ่อยๆเนี่ยจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับผม โอเค ขอให้ทุกคนเล่น Rust อย่างมีความสุขนะครับ สนุกสนุกไปกับมันนะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกัน โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ